แบงค์ ศรราม เปิดโต๊ะแถลงเคลียร์ประเด็นดราม่า นุ่น ดำดงประกาศลาออก ไม่มีเรื่องส่วนตัว เสียใจเพื่อนกัน 8 ปี แต่ไม่มาคุยกัน เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจกันมาสักพักใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรและนุ่นเนตรชนก หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่านุ่น ดำดง หลังจากที่นุ่น ดำดงนั้นได้ประกาศถอนตัวออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรโดยให้เหตุผลไว้ว่ารู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมาก มีความรู้สึกอึดอัด เริ่มไม่มีความสุข หรือแม้แต่หัวหน้าก็ตึงใส่ทั้งหน้าเวทีและหลังเวที และอยู่ในคณะก็ไม่มีใครคุยด้วย ซึ่งตนก็พยายามปรับมาหลายเดือนแล้ว งานนี้ทางฝั่งหัวหน้าคณะอย่างแบงค์ ศรราม ก็ได้ออกมาเคลียร์สาเหตุที่นุ่น ดำดงลาออก ก็ได้ตอบว่าเป็นเพราะด้อมคู่จิ้นที่จิ้นกันจนเอาไปเปรียบเทียบกับนางเอกในคณะอีกคน แต่นุ่นนั้นก็ไม่ได้ออกมาห้ามแต่อย่างใด จนทำให้มีผลกระทบถึงหน้าเวที ที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล แล้วก็มีแฟนคลับบางส่วนอยากให้แบงค์ ศรรามออกมาชี้แจงเรื่องนี้บ้าง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวของแบงค์ ศรรามนั้นก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมกับมาร่วมงานแถลงเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของลอตเตอรี่พาร์ทที่ครั้งนี้ขอมาเคลียร์ประเด็นที่นุ่น ดำดงลาออก โดยทางเราได้หยิบยกตัวอย่างบทสัมภาษณ์ของแบงค์ ศรรามหัวหน้าคณะลิเกที่ได้เผยถึงแต่ละประเด็นว่า ประเด็นแรกที่ว่าตัวแบงค์ไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัดจนต้องลาออก เรื่องการลาออกของนุ่นบอกเลยว่ามันกระทันหันมาก และไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อน ในรูปแบบของการตัดสินใจ ทุกคนรู้พร้อมกันหมดผ่านทางโซเชียล โดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกัน มันเกิดอะไรขึ้น มันมีสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร ทั้งคุณแม่แบงค์ แล้วก็ทุกคนในทีมงานก็งงกันหมด ทำไมถึงทำแบบนี้ ประเด็นต่อมาที่ว่าแบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและหลังเวที ยิ่งประเด็นนี้หน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึก แบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือความเหนื่อยมารวมกับการทำงานอยู่แล้ว ผลงานหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุด ส่วนด้านหลังเวทีมันอาจจะมีสภาวะตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานในแต่ละวัน ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง และยิ่งตอนนี้หลังเวทีมันเปลี่ยนไป คือพอทุกคนออกไปแสดง แล้วพอกลับมาหลังเวทีก็จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไลฟ์ TikTok อยู่กับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆ และแบงค์ ศรรามก็ยังได้เผยถึงความสัมพันธ์ในการทำงานอีกด้วยว่า เราร่วมงานกันมา 8 ปี นุ่นอยู่คณะแบงค์มา 8 ปี เราก็อยู่กันแบบครอบครัว แบบเพื่อนชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อย เราปรึกษากันตลอด หาทางออกกันตลอด ที่อยู่กันมาถึง 8 ปีจริงๆแล้ว มันไม่ได้มีเรื่องไหนเลยที่เราจะคุยกันไม่ได้ ทุกเรื่องมันปรึกษาและหาทางออกได้หมด และประเด็นที่ว่าเสียใจไหม 8 ปีที่ต้องเสียเพื่อนร่วมงานไป แบงค์ ศรรามก็ได้ตอบว่ามันเสียใจมาก เสียเพื่อนคนนึง เสียเพื่อนร่วมงาน นุ่นเป็นคนมีความสามารถในการทำงาน พอถึงตอนนี้ก็ยังงงอยู่ ยังมีคำถามอยู่ในใจอยู่ว่าเรื่องอะไร ทำไม ประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น แบงค์ก็คุยกันเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมา รู้ว่ามีด้อมคู่จิ้นแบงค์นุ่น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครก็ต้องมีด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามในการมีด้อมจิ้น หมายความว่าแฟนคลับเขารักชื่นชอบเรา แล้วในการทำด้อมจิ้นทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย เราไม่ได้ห้าม แต่ว่าวันนั้นในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอย มีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงไม่สร้างสรรค์ มันเป็นการเปรียบเทียบแฟนคลับของน้องปอยก็ได้เข้ามาบอกว่าให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็โจมตีกัน แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร แบงค์ก็มองว่าตรงนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันอาจจะมีปัญหาที่แก้ลำบาก ก็เลยจะคุยกับนุ่น คือแบงค์อยากให้นุ่นสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเรา เพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงนี้ เราให้เกียรติศิลปิน ให้คุณได้สื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่น แฟนคลับของดำดง ทำไมเขาถึงสร้างด้อม เพราะเขารักเขาชื่นชอบ แบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่น อยากให้นุ่นไปสื่อสารกับเขาหน่อย เราอาจจะไม่รู้หรอกใครเป็นคนทำ แต่อย่างน้อยคุณไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้ หรือจะขึ้นได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็รับรู้ และยิ่งศิลปินที่คุณรักชื่นชอบ มาแจ้งด้วยตนเอง เขาย่อมยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เราไม่ได้ต่อว่าอะไรนุ่นเลยครับ เราคุยกันแบบเพื่อนเลย ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปกันเลยว่ายังไง นุ่นจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหม หรือเราจะต้องทำยังไง พอมาวันที่ 27 ก็ไม่ได้เจอแล้ว นุ่นก็ไม่ได้ออกมาแสดงแล้ว วันที่ 27 นุ่นได้ส่งข้อความไปหาพี่นุ่น คนรับงานของคณะ แชทมาบอกว่าวันนี้หนูลาป่วย ถอยออกมาอะไรสักอย่าง ส่งข้อความมายาวมาก พอพี่แฮนรู้ก็รีบไลน์ไปหาเลย แต่ว่านุ่นไม่ได้เปิดอ่าน เขาแจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่ 27 กับเรายังไม่มีข้อความใดๆมา ตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันครับ แปลกใจมาก เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราคุยกันได้ทุกเรื่อง ปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อย เราเคยเฮฮาอะไรด้วยกัน ส่วนประเด็นที่ว่าใครเข้าใกล้นุ่นก็จะถูกด่านั้น แบงก์ก็ได้เผยว่าอันนี้หลายๆคนก็เห็นช่วงแรกๆ ช่วงที่นุ่นมีกระแส เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและเป็นห่วงนุ่น หลายคนที่มักจะเข้าใกล้นุ่นหลังเวที เข้ามาในไลฟ์ก็จะโดนดราม่าหมด ทุกคนก็เลยต้องระวังตัว ก็ต้องปรับตัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันครับ ทุกคนก็ต้องระวังตัว คือเราไม่ได้คิดอะไร ก็มาไลฟ์กันสนุกๆ แต่บางคนก็ว่าจะเกาะกระแสหรอ หรือแม้แต่หน้าเวทีที่เรามีการตีหัว แบงค์เองก็ยังโดนเลย ทำไมตีแรงจัง เราก็ต้องปรับกัน และก่อนจะจบสัมภาษณ์ แบงค์ ศรรามก็ได้พูดทิ้งท้ายฝากถึงนุ่นไว้ว่า ณ ตอนนี้นุ่นได้ตัดสินใจไปแล้ว อย่างที่ทุกคนทราบ เราควรเคารพการตัดสินใจ ทุกคนมีทางเดินของตัวเอง แบงค์เองก็อยากให้แฟนคลับทุกคนตามไปให้กำลังใจศิลปินที่ตนเองชื่นชอบ และยอมรับการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยนะครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่การหยิบยกบทสัมภาษณ์ออกมาบางส่วนเท่านั้น งานนี้ดราม่าครั้งนี้ก็จะได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ